มังคุดหนึ่งในความอัศจรรย์ของผลไม้ไทยที่มีสปปรรพคุณช่วยเสริมสร้างสุขภาพอย่างมีประสิทธิภาพมากมายมังคุดจึงถูกนำมาบรรจุเป็นกาสเนียร์แคปซูลในรูปผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสะดวกในการรับประทานง่ายต่อการดูแลสุขภาพนอกจากนั้นซีเบสยังช่วยเสริมสร้างผิวพรรณให้ผุดผ่องซึ่งมีส่วนประกอบสำคัญคอลลาเจนจากปลาทะเลและสมุนไพรกว่าสิชนิดรวมไว้ในซีเบส เพื่อเสริมสร้างผิวพรรณให้ผุดผ่องข้าอมชมพูสะโพกกลมกลึงซวงอกอวบอิ่มเต่งตึงยกกระชับดุดสาวรุ่นช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตช่วยประจำเดือนเป็นปกติ Bright and Sprite ผิวขาวกระจ่างใสใน4สัปดาห์ด้วยสารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศส และส่วนประกอบที่สําคัญจากสมุนไพร Bright and s p r i t e ช่วยป้องกันและลดการเสื่อมสภาพของเซลล์ต่างๆในร่างกาย Seven Wonder ครีมบำรุงผิวหน้าอศจรรย์ผิวสวยภายใน7วันลดริ้วรอยและรอยหมองคล้ำชั่วข้ามคืนผิวพันเปล่งปลัง่งใบหน้ากระชับเมคอัพติดทนเปล่งประกายไร้สิวผิวเนียนเหล่านี้คือส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์จากผลงานการวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ไทย ร่วมสนับสนุนสินค้าไทยคุณภาพมาตรฐานตลาดโลก